เรื่องคูปองนี่โนหนึ่งเชียว พ่อใหญ่เอ้ย
คอนนิจิวะค่ะ ปัดแม่บ้านญี่ปุ่นจากฮิโรชิมา วันนี้ป้าป๋าจะพาไปกินยากินิบ่นๆกับป้าป๋ามาหลายวันแล้วว่าอยากกิน
วัน กึ
เหมือนที่ร้านจะรู้ว่าเราบ่นก็เลยส่งคูปองมาให้ที่
เหมือน
คือถ้าไม่ได้คูปองป้าป๋าก็ไม่พาไปสักทีไง
เดินไปกินยากินิกุกันจ้า วันนี้นัดกับป้าป๋าให้ไปกิน นัดกับป้าให้ไปกิน นัดกับป้าป๋าไปกิน เนื้อย่างกันที่ร้านตรงนู้น ก็เลยเดินไปกัน
เป็นร้านยากินิกุใกล้บ้านมากกินอยู่ร้านเดียวนี่แหละเพราะป้าป๋าบอกว่าราคามันไม่แรงอยากจะเมาอะไรให้ฟังค่ะพวกเธอ
ก็ ค่ะ อยาก
คือมากินที่เนี่ยหลายรอบมากๆกินแต่ละรอบก็คือกินได้ไม่เยอะ
แล้ว
เพราะเราไม่ถูกจริตกับน้ำจิ้มเขา
ถึงแล้วจ้าร้าน
ตั้งใจไว้แล้วว่าจะหิ้วน้ำจิ้มสุกี้มาด้วยปรากฏว่าลืมอีกแล้วค่ะคุณถ้าไม่มีน้ำจิ้มสุกี้อ่ะฉันไม่สามารถกินให้มันอร่อยได้จริงๆไม่ต้องดราม่านะ
ไป คือ ไม่ต้อง
มันเป็นเฉพาะส่วนบุคคลแน่นอนว่าของเขาดีของเขาอร่อยอยู่แล้วฉันมันไม่ถูกจริตกับน้ำจิ้มของเขาเป็นว่าต้องวิ่งสี่คูณร้อยกลับบ้านไปเอาน้ำจิ้มมาเทียมมะนงมะนาวก็คือปั่นไม่ทันกลัวป้าป่าจะรอนานดีนะที่บ้านอยู่ใกล้ๆถึงแล้วก็จัดเบียร์กันก่อนเลยค่ะนี้คูปองเบียร์แก้วละหนึ่งร้อยเก้าสิบเยนช่ำๆ
แน่น แต่ฉัน กลาย พริกกระเทียม พอ ดี มา วัน แก้ว ทำบาย
ตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นก็มากินที่นี่รอบที่ห้าแล้วต้องบอกเลยว่าแต่ละรอบกินได้น้อยมาก
ก็
เพราะว่ายังสั่งอะไรไม่เป็นต้องให้ป้าป่าสั่งให้อย่างเดียว
ป้าป่า
ก็ชอบสั่งเนื้อที่มันหนาๆแกเวลาย่างก็ย่างไม่ค่อยชั้นมันพวกสามชั้นบางๆย่างกรอบๆ
แล้ว สุก ดิฉันพก อันนี้มาด้วย น้ำจิ้มสุกี้ ทากาย ทากายก็ทากายค่ะไม่ได้เป็นคนจ่าย แพงก็ไม่ใช่เป็นคนจ่าย
เวลาไปกินอาหารที่ไหนนะ ถ้าบางอย่างที่มันแพงป้าป่าก็จะชอบบอกว่าเนี่ยมันแพงนะ
รอกินอย่างเดียว
อันนี้มันแพงแพงแล้วยังไงคะพ่อใหญ่ไม่ได้มีหน้าที่จ่ายค่ะ
นะ
มีหน้าที่รับประทานอย่างเดียว
ว้าว
แกก็ประมาณแบบภูมิใจนำเสนอว่าฉันซื้อของดีให้เธอกินนะ
แก้ว อาริกาโตจ้าพ่อใหญ่
วันนี้เป็นวันที่กินยากินิคืออร่อยที่สุดแตกต่างจริงๆนะแก
มันแตก
ตอนที่ฉันไม่ได้พกน้ำจิ้มมากับตอนที่ฉันพกน้ำจิ้มมา
ช่ำ ใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่เด้อ
ฉันยังไม่สะดวกเป็นคนญี่ปุ่นเร็วๆนี้ได้ครั้งก่อนๆที่มากินที่นี่หมูสองสามชิ้นกินไปแค่นั้นนี่หมายถึงตัวเองความคิดเห็นส่วนตัวนะหลังจากกินไปแล้วเรารู้สึกมันเลี่ยนมากเป็นเพราะป้าป๋าสั่งแต่เนื้อหนาๆก็ย่างแบบมีเดียมบวกกับน้ำจิ้มที่มันไม่ได้จัดจ้านนะแก
จำ คีบ อัน หลัง อาจ แล้ว บวก
ฉันเลยรู้สึกว่าหลังกินไปอ่ะฉันรู้สึกเลี่ยนมากๆเลยไม่ค่อยชอบที่จะชวนป้าป๋ามากิน
ก็เลย
これの缶から食う。
おいしいですか
美味しいです。
อร่อยอยู่แล้วแหละ ฉันก็อร่อย ฉันมีน้ำจิ้มสุกี้
これ出たのね。
ฉันก็เลยอร่อยมาก
แต่หลังจากรอบนี้เป็นต้นไปยากินิคุจะเป็นของชอบของถ้ากินคู่กับน้ำจิ้มสุกี้ไทยคือเข้ากันสุดๆ
ฉัน
เพิ่มอรรถรสในการกินให้กับฉันทำให้ฉันกินจุมากค่ะวันนี้ถามว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยไหมมันก็อร่อยแหละ
ค่ะ นี้
แต่ว่าถ้าได้น้ำจิ้มสุกี้มันก็อร่อยกว่ามันผิดที่เรานะ
ไง
ไม่ได้ผิดที่ร้านนี่ไงกินโชว์ไปหนึ่งกลุ่มว่าความน่ากินมันน่ากินขนาดไหน
นี่ สั่ง
ผักอันนี้มาสองถาดเลยนะแก เพราะว่ามันอร่อยมากก็คือสั่งหมูยังไม่เสร็จสักสั่งมาได้เรื่อยๆเพราะคนกินคือฟินมากๆ
มาก ที อร่อยมาก มีน้ำจิ้มสุกี้มาด้วย อร่อยมาก กล่องที่สอง แก้วที่สองแล้วจ้า ป้าป่าไม่ไหวแล้ว
วันนี้เบียร์ลดราคาพิเศษ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เยนก็ราวๆแก้วละ
ก็
สี่สิบห้า บาทจริงๆมานั่งกินเนื้อย่างแบบเนี้ย
เอา
เธอคิดว่าฉันจะกินเบียร์ไปได้กี่แก้วสองแก้วก็คืออืดมากจ้ะแม่สั่งหมูสั่งเนื้อสั่งไก่มาช่ำๆฉันก็คือกินเพลินเลยค่ะ
สอง ป้าป่า อีฉัน
เพราะว่ามีน้ำจิ้มอร่อยลืมไปว่าความตั้งใจจริงๆในการมาร้านนี้การมากินบีบิบับผัดในหม้อหินแบบนี้อะเธอ
จน คือ ข้าว
えーっとね、入れてください。
あ、大丈夫です。
มาแล้วบิบิบับของโปรดของฉัน ว้าว ของโปรดค่ะอันนี้ บีบีบับเหมือนคล้ายๆข้าวผัด ผัดจากไอตัวถ้วยหินร้อนๆหืม
お好みでお酢をかけてお召し上がりください。
โอ้ โออิชิโซ
お待たせいたしました。こちら石焼きビビンバでございます。
うん。はい、ありがと
こちら石大変お熱くなっておりますので、お気をつけてお召し
う。これ、
はい、
上がりください。
火
ありがとうございます。
あ、かしこまりました。
落としても
はい、ありがとうございます。
じゃあ、コチュジャンソースお使いになられますか？
うん、一応置いといてください。
かしこまりました。失礼いたします。
ちょっと待ってよ、美味しそう。 <laughs> สั่งตั้งแต่เมื่อไหร่ ติดใจบิบิบับที่นี่อร่อย อร่อย อร่อยแบบ อร่อยอ่ะ
うん。
I love
エビ食べる？
あなた食べる？
うん、食べる。
あ、オッケー。私。はい、ありがとうございます。おー、美味しそうね。名前は？
冷麺。
อ่า
冷たい
เลเมน
うん。
อ่า
และเบ็ดเสร็จของการกินยากินิกุวันนี้ที่
จบ
หนึ่งหมื่นแปดร้อย เยน ก็ราวๆ สองพันห้าร้อย บาท ได้ส่วนลดไปอีก หนึ่งพัน เยนป๋าบอกว่าจ่ายเยอะไม่ว่าขอให้คุ้มก็พอ
ป๊า どうですか？美味しかった？
うん、美味しかったよ。
お腹いっぱい？
苦しい。
<laughs> อิ่ม
うん。
อิ่มมาก กลับบ้านกันค่ะ。